สวัสดีเด้อพี่น้อง ผู้ติดตาม FC ผู้ติดตาม <coughs> ฮานอยทุกคู่ทุกคน ลุงป้าอาหน้าบ่าวหน้าสาว มื้อวานนี่บ่เก่งพี่น้อง ฮานอยได้รูดเดียวอยู่กาชาดพี่น้องเอ้ย มีเข้ากาชาดอันเดียวรูด อย่างอื่นก็บ่เข้า แต่ว่าคันพี่น้องเอาสามคู่ไปจับวินก็อาจสิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อก็มี เอาวินเอาก็ได้ แต่ว่าคันตัวเจาะตัวนั้นได้ตั้งแต่กาชาดอันเดียวพี่น้อง ขออภัยหลายๆ มา ณ ที่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังซี่ละฮานอย ถ้าเป็นแล้วก็ 10 มื้อ 10 กว่ามื้อ 20 มื้อพุ้นละพี่น้อง จั่งเป็นเทื่อหนึ่ง สิเป็นจั่งซั่น แต่ว่าคันเป็นแบบนี้แล้ว มื้อแลงมาเต็มๆ เลยพี่น้อง มื้อแลงเข้ามาเต็มๆ เข้าจนล้นพุ้นละพี่น้อง มื้อแลงแตกเจาะรูดมาหมดพี่น้อง มื้อแลงมีเท่าใดมาให้หมด น้อยอยู่นี่หกน้อย แต่เก่าเป็นจั่งซั่น พี่น้องเคยจำได้อยู่เนาะ ผู้ติดตามอยู่ตลอดก็ได้ จำได้ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด ฮานอย ปกติสิมาแบบนั้น ถ้าหลุดไปแล้วก็สิกลับมาใหม่เลย กลับมาคักๆ เลย เต็มๆ แต่เก่ามื้อแลงถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยผู้ติดตาม มื้อวานนี่ ล้มลงคักโพด ล้มลงหาน้อยพุ้นพี่น้อง ได้เขาน้อยเดียวคือกาชาด กาชาดบ่ค่อยติดเด้พี่น้อง บัดติดติดผู้เดียว เอาหมู่ไว้ ยืนพอน้อยบ่หลุดหมด ธรรมดาขันหมู่เข้า เขาผ่อนหนีนี่ กาชาดจักเป็นจั่งใด มื้อนี้เขาเข้า มื้อแลงเขาสิเป็นจั่งใด มื้อเขาเข้า มื้อแลงวานนี่ เขาเข้ารูด มื้อแลงสิเป็นจั่งใด เอาพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งของวันที่ 30 ก็เบิ่งของมื้อวานนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนหลังก่อน เป็นจั่งใด หลุดไปจั่งใด เฉพาะกิจ วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 หลุดพี่น้อง กาชาด จับคู่ คู่วิ่งเด่น 3 รอง 4 เข้า 4 ตัวสำรองพี่น้อง ได้ 4 7 พิเศษกะหลุด ปกติกะหลุดไปพี่น้อง ก็มา VIP กะหลุดไป หลุดไปห้าพี่น้อง แม่นบ่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หลุดไปสี่ หลุดไปสี่ มีห้าน้อยเนาะพี่น้องเนาะ หลุดสี่ เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ มาเบิ่งของวันที่ 30เลยพี่น้อง เมื่อวานนี่น้อยสามัคคีบ่มีเมื่อวานนี่เลยมีหา มื้อนี้จังมีน้อยสามัคคีมาเดี๋ยวมาเบิ่ง บ่หลายอย่าห่างเวลาไหลไปแล้ว มาเบิ่งฮานอยนำกันมื้อแลงจังเอาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 จับคู่ 68แม่โอ้ยบอกกับพิษแล้วพี่น้อง 68 จับคู่ 75 บอกกับพิษแต่เด็กบ่พิษเด้อมื้อนี้เด้อเด็กกลับมาเมิด กลับมาเต็มๆเลยมื้อนี้43ไว้ดูมื้อแรง เริ่มเอาเลยเฮาเอากลับขึ้นมา ซุ่มที่หลุดไป43 64วิ่ง64วิ่ง64 64วิ่ง กลม64ล่อง43ล่อง75กูวิ่งเด่น4ล่อง6กาชาด กาชาด จับคู่ จับคู่ 23 04 34วิ่ง34 34วิ่ง 34กลม 04ล่อง 23ล่อง คู่วิ่งเด่น 4ล่อง 3 พิเศษ พิเศษจับคู่ 01 05 27 วิ่ง วิ่ง 27 วิ่ง 27 กลม 27 ร่อง 05 ร่อง 01 กูวิ่งเด่น 2ร่อง 7น้อยสามัคคี เมื่อนี้กลับมาพี่น้องน้อยสามัคคี หมู่บ้านบ่มา น้อยสามัคคีจับคู่ 90 97 78 วิ่ง 9 7 9 7วิ่ง 9 7กลม 90ล่อง 78ล่อง ผู้วิ่งเด่นเก้าล่องเจ็ด ปกติ จับคู่ 01 61 วิ่ง 61 วิ่ง 61 กลม 61 ล่อง 01 ล่อง 01 คู่วิ่ง เด่น 6ล่อง 1 VIP จับคู่ 69 69 56 63 วิ่ง 63 63วิ่ง กลม 63ล่อง 56ล่อง 69คู่วิ่งเด่น 6ล่อง 3 แคปหน้าจอพี่น้องไผเข้ามาแล้ว ฮานอยวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 จับคู่เฉพาะกิจ 75 43 64 วิ่ง 64 กลม 64 ร่อง 75 ร่อง 43 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 6 กาศาสตร์ 23 04 34 วิ่ง 34 กลม 34 ร่อง 23 ร่อง 04 คู่วิ่ง เด่น 4 ร่อง 3 พิเศษ 01 05 27 วิ่ง 27 กลม 27 ร่อง 01 ร่อง 05 คู่วิ่งเด่น 2 ร่อง 7 น้อยสามัคคี 90 97 78 วิ่ง 97 กลม 97 ร่อง 90 ร่อง 78 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 7 ปกติ 01 61 วิ่ง 61 กลม 61 ร่อง 01 คู่วิ่งเด่น 6 ร่อง 1 VIP 69 56 63 วิ่ง 63 กลม 63 ร่อง 69 ร่อง 56 คู่วิ่งเด่น 6 ร่อง 3 เอาพี่น้องไผเข้ามาแล้วก็ให้โชคโชคมันหมานเด้อทดแทนมือว่านที่ผ่านมาให้มือแรง กลับมาเต็มเต็มพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคโชคมันหมานเด้อ พอกันอีกเทื่อนึงกะ วันที่ 31 พุนละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี